เฒ่า
ฮะ
เจ้าคือบ่แต่งตัวมื้อแลงจะไปงานเลี้ยงหมู่ดินี่นี่
งั้นเรื่องตี
เออมีแต่ผู้ใครๆเด้อเจ้าก็แต่งให้มันดีๆนะไป
ไฮโซ
แน่เติบอยู่นั่นแหล้วหมู่ข่อยอ่ะ
ข่อยแต่ง
แต่งแต่งให้มันถือกาลเทศะเด้อ
สไตล์ข่อยบ่ได้ติดเดี๋ยวนี้ทีบ่ได้ติ
บ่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 แต่งให้มันดีก็ดีแต่อันนี้ข่อยก็จะไปหาเปลี่ยนชุด
แต่งแบบใดสไตล์ใด
เอาให้มันถือกาลเทศะแต่ว่าให้มันเป็นแบบว่า เอ่อแต่งลักษณะของเจ้าอ่ะ
โอ้บุคลิกของตัวเอง
อืมเออบุคลิกของเจ้าของ
แต่ว่าให้มัน
ถือกาลเทศะจักหน่อยเออเออ
โอเคโอเคเดี๋ยวไอ้จัดให้แป๊บเดียวขอเวลาหนึ่งนาที
เออเจ้าแต่งเราพาข่อยไปร้านเสริมสวยเนี่ย
เออเออ
อ๋อนี่ดีเด้อ
เออ
เฮ็ดไปทั่วไปเทียบเขาเด้อ
ข่อยกับมีเสื้อผ้าอยู่ดอกข่อยบ่ใส่ซื้อ
ฮะ
ข่อยบ่มีเสื้อผ้าอยู่ข่อยบ่ใส่ซื้อข่อยเอาไว้จะใส่ออกงานที่เลยนี่
เป็นเตรียมโตเนาะเจ้าเนาะ
โอ้ยข่อยธรรมดาดื้อเดียวเนี่ยเจ้านี่บ่ฮู้จักข่อยข่อยที่กี้ข่อยเพิ่นนี่
ใส่ให้มันดีๆมีแต่คนใครแน่เด้อหมูข่อยนั่นน่ะ
ข่อย ข่อยในแบบเก่าเลยจะบ่ฮู้ติ
เออข่อยจะถามมึงการแต่งตัวเจ้า
ฮะ
อย่าไปแต่งให้มันอยากอายให้ข่อยอยากอายเด้อเจ้าอ่ะ
บ่ล่ะข่อยก็ฮู้จักอยู่ดอก
อืมแต่งให้มันดูดีแน่
เป็น ตัวตนของเนาะ
อืมเอาเป็นตัวตนเจ้าของแต่ว่าให้มันถือกาลเทศะ
แต่ว่าให้เป็น เราศึกษาหน่อย
ให้มันเข้าสังคมได้น่ะล่ะเจ้าก็ได้
เออ
โดนๆแท้ได้ออกสังคมนะหมู่ข่อย ข่อยจะไปร้านเสริมสวยแต่งหน้าจักหน่อยก่อน
ไป ไปพาไป ไหนพอได้บ่
เจ้าจะเอาชุดนี้เนี่ยไปอ่ะ
เอา สูตรด้วยนี่ เจ้าว่าตัวยักบาท
โอ้ยเท่า
นี่ข่อย
จะพาขมาไหม
อันนี้คือ ข่อยให้เกียรติสถานที่มันบ่
เออ
แต่ว่าพามาเนี่ยมันเป็นตัวตนของข่อยเจ้าบอกว่าเป็นตัวตนของแต่ว่าให้เขาสถานที่
โอ้ตัวตนโพดตัวตนโพดข่อยบ่กล้าพาไปเด้อ
เอา
โอ้ยไปผู้เดียวเลยขันนักสัตว์เจ้าเว้ย
เอา คือพาสิสนข่อยไปให้ข่อยไปน้ำเนี่ย
บ่บ่บ่
เอา